อย่างคือเห็นแล้วครับวันนี้ แกงบ่าฟักใส่ไก่ ก่อนอื่นก็มาตำเครื่องก่อนครับ เครื่องมันก็จะมีพริกแห้งหอมขาวหอมแดงกะปิข่าจะไคร้แล้วก็อะไรก็หากผักป้อม บกแคนแล้วก็เม็ดผักป้อมหมดอีละเอาโลไปตำทีเดียวเลย เอาละครับหมดอีกับปอละ ใส่น้ำมันไปหน่อยครับ เอาละเครื่องแกงเอาลงไปพัดให้หอมเลยครับ กำลังก็ใส่ไก่ไปเลยครับ ไก่นี่ก็แล้วแต่จะใจไก่พันธุ์ไก่เมืองแล้วแต่ บางฟองก็จะว่าโอ้แกงบ่าฟักเนี่ยมาใจไก่เมืองเหมาะมาตายแล้วแต่เนาะครับเนาะจะไปเอาไก่ในป่าหิมพานต์มันก็ได้มาพัดมาแกง พัดไก่เริ่มสุกพอตึงแล้วกำลังก็ใส่น้ำล้างโคกครับไม่ได้ลืมของล้ำ เติมน้ำเพิ่มไปครับเอาละ ออมมันละไว้นี่ น้ำแกงเขาเริ่มเดือดแล้วกำลังก็ใส่หมูฟักลงไปแล้วครับหมูฟักนี่ก็แล้วแต่จะหั่นติ้นน้อยติ้นใหญ่ ใบมะกรูดใส่ไปเลยเพิ่มความหอมมาเพิ่มความล้ำไปเลยครับอันนี้ขาดบัดได้เด้อใส่นักล้ำนักใส่น้อยก็ล้ำกันละ น้ำปลาหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งปึ๊บแถม บ่ต้องลีลาครับอันนี้มันเป็นสูตรบลักกักเก็ก กำลังกับแกงปุ่นละ จนมาฟักสุกเลยครับ เอาละครับอีกับปอแล้วครับนี่มาฟักเขาเริ่มเปื่อยแล้วกำลังก็ใส่ผักป้อมต้นหอมครับเพิ่มความหอม เอาละครับหมออีกับปอแล้วครับนี่แกงบ่าฟักใส่ไก่ครับปะตอกอย่างคือครับอย่างคือ